สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็เจอกันในคาบวิชาสุขศึกษา นะครับ คาบที่แล้วนะฮะนักเรียนก็ได้เรียนเรื่อง นะครับฟันไปแล้วนะฮะส่วนคาบนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เรียนเรื่อง ของครอบครัว นะครับ จะได้เรียนเรื่องของครอบครัว แต่ก่อนที่จะเรียนเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูไทยมีเพลง เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยให้นักเรียนได้ฟังกันก่อน นะครับ <coughs> ไปฟังกันเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน
นักเรียนก็ได้ฟังเพลงเกี่ยวกับครอบครัวของฉันไปแล้วนะ นักเรียนฟังแล้วนักเรียน มันมีเนื้อหาอะไรบ้างครับที่เกี่ยวกับครอบครัวนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะครับ ว่ามีใครบ้าง นะตั้งแต่ปู่ย่าตายายลุงป้านะอา นะฮะ นักเรียนก็ได้ฟังเพลงไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเนี่ยเราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ ในเรื่องของครอบครัวนะฮะมาฟังความสำคัญของครอบครัวก่อนนะครับ นะความสำคัญของครอบครัวนะฮะครอบครัวเนี่ยจะเป็นผู้ที่ให้การศึกษากับเรานะฮะ ให้การอบรม ให้การเลี้ยงดูนะฮะให้ประสบการณ์ ต่างๆนะฮะแล้วก็ ให้ดำเนินชีวิตนะฮะได้อย่างถูกต้อง นะครับนี่คือความสำคัญของ ครอบครัว นะฮะ ทีนี้เนี่ย ทุกคนนะที่เกิดมาเนี่ยนะครับ ย่อมที่จะมีครอบครัวทุกคน นะครับไม่มีใครที่ไม่มีครอบครัวนะ ทีนี้เนี่ยนะครับครอบครัวมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภท นะฮะแต่ถ้านักเรียนมีหนังสือเนี่ยนะครับนักเรียนสามารถดูตามหนังสือไปได้เลย นะครับในหน้า27นะครับนะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะประเภทที่1คือครอบครัวเดี่ยวหรือว่า ครอบครัวที่มีขนาดเล็ก นะครับก็มี พ่อแม่แล้วก็ลูกนะฮะ ประเภทที่2ก็คือครอบครัวขยายหรือเราเรียกว่าครอบครัวใหญ่นะครับ นะอาจจะมีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตา ยาย นะฮะลุงป้านะฮะนี่ก็เรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับ ทีนี้ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับอยากที่จะให้มีครอบครัวของเราเนี่ยมีความสุข นะฮะ ทีนี้ การที่จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขเนี่ยนะครับเราจะต้องรู้จัก หน้าที่ของตนเองก่อนนะฮะตั้งแต่พ่อแม่ แล้วก็ลูก นะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่า แต่ละคนเนี่ยนะครับมีหน้าที่อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากหน้าที่ของแม่ก่อนนะครับไปดูว่าแม่มีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะ หนึ่งเลยนะครับ นะแม่จะเป็นผู้ที่ดูแลความสะอาดนะฮะแล้วก็ความเป็นระเบียบ นะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบ้าน นะครับต่อไป2นะฮะ2นะครับแม่จะเป็นผู้ที่ดูแลเอาใจใส่ นะครับเอาใจใส่ลูกทุกคนในครอบครัว นะฮะ ต่อไป3แม่จะเป็นผู้ที่อบรมนะครับเลี้ยงดูลูกให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีนะฮะแล้วก็ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก นะครับต่อไปข้อ4ครับ นะฮะเมื่อมีปัญหานะฮะแม่จะต้องแก้ปัญหาต่างๆภายในบ้าน นะครับ ต่อไป5นะฮะ แก้ปัญหาต่างๆนะครับร่วมกับสมาชิกในครอบครัว นะฮะ6สุดท้ายนะครับแม่จะต้องช่วยพ่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว นะครับเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยถ้าพ่อทำงานคนเดียวเนี่ยนะครับเงินที่ได้มาเนี่ยมันจะใช้จ่ายไม่เพียงพอนะครับนะแม่ก็เลยต้อง ออกไปช่วยทำงานหารายได้ด้วย นะครับและนี่คือหน้าที่ของแม่นะต่อไปเราไปดูหน้าที่ของพ่อ นะครับ เราไปดูว่าหน้าที่ของพ่อมีอะไรบ้างนะฮะ หนึ่งเลยพ่อจะต้องเป็นผู้นำนะครับเป็นผู้นำของครอบครัว ปกป้องดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว นะครับ ต่อไป 2พ่อจะเป็นผู้ที่หารายได้นะฮะมาเลี้ยงครอบครัว นะครับนำมาใช้จ่ายในครอบครัว ต่อไป3นะครับ พ่อมีหน้าที่ทำงานในบ้านที่ต้องใช้แรงงานมากๆเช่นการยกของรดน้ำต้นไม้เป็นต้น นะ ต่อไป4นะครับ พ่อจะต้องแก้ปัญหาต่างๆนะร่วมกับสมาชิกในครอบครัว นะครับ ต่อไป5นะฮะ พ่อจะต้องเป็นผู้ที่อบรมเลี้ยงดูลูกนะฮะให้ลูกเป็นคนดีนะครับแล้วก็พ่อจะต้องปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก นะต่อไป นี่คือหน้าที่ของ พ่อต่อไปมาดูหน้าที่ของลูกหรือของเราบ้างนะฮะว่า มันมีหน้าที่อะไรบ้าง นะครับมาดูกันเลยนะฮะ ลูกมีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือศึกษาหาความรู้ นะครับ ช่วยทำงานบ้านเท่าที่ช่วยได้ นะครับ นะมีน้ำใจ นะครับ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ นะอันนี้คือหน้าที่ของลูกนะครับต่อไปเรามาดูหน้าที่ของต่อไปเลย นะครับที่ทำงานบ้านหน้าที่ของพี่น้องมีอะไรบ้างนะครับ มาดูเลยหน้าที่ของพี่น้องก็คือ ต้องรัก แล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันนะฮะ รู้จักแบ่งปัน นะครับมีน้ำใจ นะฮะ มีน้ำใจ นะครับและนี่คือหน้าที่ของ พี่น้อง นะครับ ต่อไปเราก็มาดูนะครับวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับคนในครอบครัวมีวิธีการสร้างสัมพันธภาพยังไงที่จะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย มีความสุข นะครับหนึ่งเลยคือต้องเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคนในบ้าน นะครับ 2รักและห่วงใยนะฮะเอื้ออาทรช่วยเหลือกันนะครับ ต่อไป3นะรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมาย นะฮะ 4ช่วยงานบ้านนะครับ ด้วยความเต็มใจช่วยเท่าที่จะทำได้นะครับ ต่อไป5นะฮะ รู้จักฟังผู้อื่นนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยเมื่อผู้อื่นเนี่ยแสดงความคิดเห็นมานะครับ แล้วก็ข้อ6นะฮะไม่ทะเลาะวิวาทกับพี่น้อง หรือว่าบุคคลในครอบครัวนะครับ ที่รู้จักกันนะฮะแล้วก็ต้องรู้จักให้อภัยต่อกันนะครับ และนี่คือวิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะฮะนักเรียนก็ได้นะครับเรียนรู้เรื่องครอบครัวนะครับไปแล้วนะฮะเดี๋ยวครูจะให้ดูเนี่ยโครงสร้างของครอบครัวนะครับ ว่าโครงสร้างของครอบครัวฝั่งของแม่เนี่ยมีใครบ้างนะแล้วก็ฝั่งของพ่อเนี่ยนะครับ มีใครบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะครับ มาดูฝั่งของพ่อก่อนนะครับ เริ่มที่ปู่กับย่า ปู่เนี่ยเป็นพ่อของพ่อนะฮะแล้วก็ย่าเนี่ยเป็นพ่อของพ่อนะฮะเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าถ้าผู้ชายเราเรียกว่าปู่ ถ้าผู้หญิงเราเรียกว่าย่านะครับ แล้วก็ลุงกับป้านะฮะลุงกับป้าเนี่ยเป็นพี่ของพ่อนะฮะนะครับ แล้วก็น้องของพ่อนะฮะเราเรียกว่าอานะครับ นี่คือโครงสร้างทางด้านญาติพี่น้องของฝั่งของพ่อ ต่อไปมาดูด้านฝั่งของแม่กันบ้างนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะเริ่มจากตากับยายนะตาเนี่ยเป็นพ่อของแม่นะครับ ยายเนี่ยเป็นแม่ของแม่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายเนี่ยเราเรียกว่าตา ถ้าผู้หญิงเนี่ยนะครับเราเรียกว่ายายนะฮะต่อไปนะครับ ลุงกับป้านะฮะที่เราเรียกว่าลุงกับป้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นพี่ของแม่นะฮะเราจึงเรียกว่าลุงกับป้านะครับ ส่วนน้านะฮะที่เราเรียกว่าน้าก็เพราะน้าเนี่ยเป็นน้องของแม่นะฮะเป็นน้องของแม่นะครับ แล้วนี่ก็คือโครงสร้างของญาติฝั่งของแม่นะฮะในคาบนี้นักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของครอบครัวที่ดีไปแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวมีการบ้านนิดนึงนะครับให้ทำเป็นแผนผังความคิดนะฮะเหมือนเดิมเป็นใบงานนะครับครูจะถ่ายไว้ท้ายวิดีโอนะครับ นักเรียนสามารถปริ้นแล้วมาทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นนักเรียนสามารถวาดรูปได้เองนะครับ ออกแบบได้เองเลยนะฮะสำหรับคาบนี้ครูไทก็ขอจบการสอนเรื่องลักษณะของครอบครัวที่ดีนะฮะไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย